โอเค โอ้ยเพิ่งกินข้าวมานี่อิ่มนะก็คือสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะผมใน mod pack ที่มีชื่อว่า Hexxit นะฮะเดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาทำการเอออันนี้นี่ขอบอกนิดนึงคือขยายกล้องนิดนึงเพราะว่าตรงนี้แม่งรกฮะเออก็เลยมาทำตรงนี้ดีกว่ามันน่าจะดีกว่านะฮะเดี๋ยวครั้งนี้เราจะไปทำการ ไปที่ไหนดีเอ่ย ผมว่าผมจะลงเหมืองไปเรื่อยๆว่ะลงเหมืองไม่ใช่เหมืองสิ คือแล้วก็ไปเล่นมานิดหนึ่งนะฮะก็นี่เบอร์รี่แม่งเต็มแล้วแล้วก็ไปลงเหมืองมาได้พวกเนี้ยเยอะมากนะฮะลงเหมืองอีกฝั่งหนึ่งของโอ้ เดี๋ยวนะมันกินได้ด้วยนะนี่เพิ่มเวลของเรานะฮะส่วนอันนี้ก็ขยายฮะนี่ ก็เอาอันที่ ยังไม่ไออันอันที่โตอันที่ยังไม่ได้ปลูกก็มาปลูกให้หมดนะฮะนี่ปลูกหมดแล้ว นี่ปลูกหมดแล้วแต่เดินต้องระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวแม่งโดนแล้วแม่งเจ็บ อ่าเก็บไปอันนั้นอันนี้เก็บได้โอเคอันนี้เก็บไม่ได้โอเค ปึ๊บลืมทำกล่อง ประเด็นคือลืมทำกล่องเก็บ แล้วก็นี่ enchant นะฮะอันนี้อันนี้คงรู้แล้วมั้งอันนี้คือไม่รู้มันคืออะไรนะอันเนี้ย กล่องอันเนี้ยเคยเราลองทำดู ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เลยโอเคก็เลยไม่ไม่ค่อยได้นี่มัน โอเคเราเก็บของก่อน ฟึบแอปเปิลทองอันนี้ทำเองนะฮะ คือใช้ทองทั้งหมดที่มี โอเค ตอนนี้เราจะไป Twilight Forest ต่อละกัน ดีไหม คือจะไป Twilight Forest อะ ไปดีกว่าเนาะอันนี้กระเป๋าชุดนะฮะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าชุดนะสีม่วงกระเป๋าชุดสีอันนี้เป็นกระเป๋าของอันนี้ก็ไป Twilight Forest มานะฮะไปลงมาได้อันนี้มานี่ เฮ้ย King Slime what the heck นั่นอะไรอะไหน King Slime วะ เฮ้ยเฮ้ยมันมันขึ้น King Slime อ่ะจริงๆนะ นี่เหรอ โอ้โหตัวใหญ่มาก ว้ายเออ อย่าอย่านี่นี่ เออ ระเบิดมันเข้าไปอุ้ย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 ไอ้สลามตัวเล็กๆอย่า นี่นี่ ก็ไม่มีอะไรนี่ว่ะ อู้ได้เวลเยอะว่ะ เหนียวไก่ โอ้โหตัวใหญ่มากได้ของเยอะมากด้วยอันนั้นคืออะไรอ่ะ โอเคนะสำหรับใครนะฮะที่ไม่ได้กดไลค์นะช่วยให้กดไลค์คลิปนี้ให้ได้ห้าร้อยอัพถึง หนึ่งพัน นะฮะจะทยอยไปเรื่อยๆในอนาคตน่าจะถึง หนึ่งพัน นะผมขอบคุณน้องๆที่กดไลค์นะฮะ โอเคมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก Amazing มากแน่นอน เดี๋ยวอันล่างนี้มันคืออะไรไม่เคยลง คือข้างบ้านยังยังไม่เคยลง โอ้พระเจ้า นี่อะไรอ่ะ คิง อ้าว นี่มีกระทะของสลามด้วยเหรอ สลามมึง อ๋อ ทำอาหารด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอเก็บของไปก่อน อะไรที่ไม่ใช้ก็เก็บเก็บไปฮะ เก็บไป ไปลงเลยดีกว่า เราจะไป Twilight Forest กัน เราจะไป ไปไหนดี กดแมปก่อน ไปไหนดีเอ่ย ถ้าเกิดตรงไปเรื่อยๆอย่างตรงนี้น่าจะเจออะไร ไป เราไปกันดีกว่า Twilight Forest Twilight Forest man ธนูเดี๋ยวเราค่อยกลับไปซ่อมฮะ แน่นอนเราต้องซ่อม โอเค ลงไปก่อน ฮึบ โอเค เยี่ยม เดินตรงไปนะฮะ เดินตรงไป ตอนนี้หา uncrafting table อยู่นะฮะ คือยังหาไม่เจอนะฮะ เป็น เป็นคล้ายๆอะไรนะ เอ่อ made made map map made focus อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เออ ยังหาไม่เจอเลย ก็เลย โอเค ไม่เป็นไร อุ้ย ตรงนี้มันคือ gravel gravel ทองด้วย นี่ทองนี่ทำแอปเปิลทองได้เยอะเลยนะเนี่ย ทำไงดีวะ แป๊บนึงนะฮะ ขอเวลาสัก สักครู่หนึ่ง ขอตัดไม้แป๊บหนึ่ง ขอทองไปหน่อย เราต้องใช้แอปทำแอปเปิลทองฮะ อ่า crafting table แตะปุ๊บ ทำเป็น stick ปุ๊บ ดูซิมี โอเค มีเพชรทุกก้อนหนึ่งพอดีเลย โอเค ฟาบ shovel diamond man ร้อย โอเค เก็บมา เก็บมา เอ้ย ไอออกไปเลย ไอตัวพวกนี้ อย่ามายุ่ง ไปออกไปออกไป โอ้ทองแม่งมันเยอะขนาดนี้มันมันดีมากเลย เราจะได้มันมี มีเยอะๆนะฮะ แอปเปิลทองเรา โอเค เราได้มา ยี่สิบสอง อัน เออว่าคุ้มค่า ไป ไปข้างหน้าต่อ อันนี้ลงไปจะเจออะไรหรือเปล่า โอเค เจอทอง What the heck ไม่เอา ไม่เอา ไม่ไป ไม่ไป ไปคงไม่ดี มันคงไม่ดี เราอยู่ด้านบนน่าจะดีกว่า โอเค เดินตรงไปเรื่อยๆ เดินตรงไปเรื่อยๆ หาดอกไม้ไปด้วยนะฮะ เราจะได้ทำชุดโจรนะครับผม ชุดโจรเป็นชุดที่วิ่งเร็วนะฮะ อันนี้ผมทราบดีเพราะว่าตอนก่อนที่จะเล่นมอดนี้เดี๋ยวไปลองมาก่อนว่าชุดมันเทพๆมีเยอะ มีสามชุด มีสามเซตมั้งใช่มีสามเซต เออ ชุดเทพมีสามเซต โอเค แหลกนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่า อ่า แมปแม่งโหลด นะฮะ ดูซิว่ามีอะไรหรือเปล่า โอ้ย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 แหลกแหลกแหลก โอ้ยแหลกแหลก วับ ดอกไม้แห่งของเราไม่มีเลย โอเค กระโดดข้ามน้ำเฮ้ยชิว ไอ้ชิวโอ้ย โอ้ย ให้ตายเถอะ จะเริ่มเป็นหวัดแล้วใช่ไหมเนี่ยอุ้ยมีธนูแล้วโอเค จะได้กินไก่จะได้กินไก่ กาครับกา กาครับกา ปั๊บ กานี้ทำอะไรได้แมปได้ใช่ไหม ขนกานี่ทำอะไรแมปได้ โอเคช่างมันฮะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้มันก็ได้ นิดนึงนะ โอ้โหแหลกจุงเบย แหลกจุงเบย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มีหรือเปล่าวะเนี่ย ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ฉันหาดอกไม้อยากได้ดอกไม้ ดอกไม้หายากจุง ดอกไม้อยากได้ดอกไม้ โอ้โห นี่ไง โอเคแมนโอเคหนึ่งอันแล้วเยี่ยม ไม่มีอะไรมันกินเลยอะไอหมา เราไม่มีของให้นายกินเลยอะ เราไม่มีอะไรให้นายกินเลยนะ ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตอนนี้เรา ดอกไม้ที่เขาว่าเทพไปเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านใคร โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้นี่อะไรเนี่ยเอาไปทำอะไรได้เอาไปทำท็อตได้ชัดเค โอ้พระเจ้า อย่าอย่าอย่า ขอเวลไปเลยแล้วกันนะ เราจะไม่เอามากเราขอนิดนึง ขอนิดนึงคือคือทำลายทิ้งซะ อยากได้อยากลงไปแล้วมันเป็นไอเนี่ยเคยเล่นกับกัชชาอยู่มันเป็น เป็นที่กว้างๆนะฮะเออแล้วแบบมีกล่องเยอะๆอ่ะ ใช่ใช่ที่กว้างๆลงมันลงไปคล้ายๆเหมืองอะไรเงี้ย คล้ายๆดันเจียนที่แบบ ใหญ่มากๆ โอเคลงไปมันไม่น่าใช่ โอเค ด้านบนแน่นอน โอเค ใช่ไหมอันนี้ ไม่ใช่เนาะ ปึ๊บเออว่าเราลืมเอา ไม้เท้ากายสิทธิ์บินได้มา ไม้เท้าบินได้ฮะที่น้องเขาบอกว่าเป็น spark อะไรนั่นน่ะ คือมาเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านนะ กระตุกอีกแล้ว map มึงโหลดอีกแล้ว เก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อน โอเคเก็บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บให้หมด เก็บให้หมดเก็บให้หมดย่า ตรงนั้นเหมือนมีอะไร เป็นบ่อน้ำแน่นอนอะไรไงว่าแล้ว คืออะไรวะเนี่ยรู้สึกจะเป็นเต็นท์ที่นอนของคนอื่นนะฮะมีคนมาพักด้วยเหรอวะเนี่ยตอนนี้ให้ตายเหอะ ของครับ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  หาดอกไม้อยากได้ดอกไม้อีกสัก สิบหกดอก นี่ได้มาหนึ่งดอกฮะ แล้วก็ตอนที่ไปแอบเล่นมาก็ได้ดอกเดียวเหมือนกัน นะเยอะมากมายเลย โอเคดูซิดูซิมันต้องมีมันต้องมีมันต้องมี มันไม่ค่อยมีดันเจียนนะโลกปกติ นะฮะไม่ค่อยมี เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะด้านล่างมีอะไรวะ โอ้ ให้ตายเหอะอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย what the heck กูจะขึ้นยังไงล่ะตอนนี้ ให้ตายเหอะ ให้ตายเหอะ เอาไปเอาแล้วไงฮะ เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วไงใจเย็นนะ อย่าพึ่งขอขอขึ้นก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตอนนี้อย่าพึ่ง เฮ้ยอย่าไม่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  ไม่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 ขอละขอละ โอเค What the ชิบหายละ ต้องขึ้นไปจริงๆวะ เอ้ยโอ้ shit man โอเคถุงไปถุงเก็บถุงเก็บก่อน อุ้ยตกมาได้ยังไงวะแม่งเอ้ย เราก็นึกว่ามันจะมีอะไรเราก็เออขึ้นขึ้นไอ้นี่ไป เร็ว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  บล็อก บล็อก โอเคขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไปโอเค เฮ้ยขึ้นสิเฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นปึ๊บ โอ้โหไม่น่าลงมาเบย ลงมาเกือบตาย เกือบตายเมื่อกี้ บอกเลย นี่เรามาเราจะไม่ได้อะไรเลยเหรอ มาเก็บดอกไม้ดอกเดียวนี่ มันไม่ใช่เรื่องนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราทำการ กลับโลกเดิมดีไหม เดี๋ยวค่อยดีกว่า โอ้ ที่นี่มันที่ไหน อุ้ยโอ้โหไอช้าง ไม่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 ซอมบี้ อย่าเด็ดขาดเลย อย่าเด็ดขาดเลยอ้าวแหลกอีก อ้าวเฮ้ย ใจเย็นสิ เรามาดี ตรงไหนวะ โอเคตรงนี้เพชรอีกแล้ว เก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชร ไม่มี ไม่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 อยากได้อยากได้ของ อยากได้ที่มันมีเป็นเขาเยอะๆอะ มีกล่องด้วยอ่ะเอออยากได้แบบนั้นอ่ะมันไม่มีหาได้จากไหนอ่ะ คือทางนี้มันคงไม่ใช่ โอเคเราได้ทอดมาห้าอันฮะ แปะไปแปะไป ไม่ใช่ครับผม เก็บมาทำแอปเปิลทอง ดูสิดูสิ มีไหม ไม่น่ามีฮะจริงๆไม่น่ามี ไม่น่ามีไม่น่ามี ไม่น่ามีไม่น่ามี จริงๆครับไม่น่ามีแถวนี้ ลงไปคงไม่ใช่มั้ง คงไม่ใช่คงไม่ใช่ ทางนี้ล่ะ โอ้ my god ทางนี้ก็ไม่น่าใช่อุ้ยหรือว่าใช่วะ โอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ โอ้ยแลนี่ว่ะตัวแล ไม่เอาไม่เอา อย่าอย่า Don't hurt me เข้าใจไหม เกี่ยวได้อะไรมา ได้หมวก โอ้ให้ตายเหอะ โอเค ทางไหนอีกที่มันแบบ ลงไปโอ้ทางน้ำอีกแล้วทำไมมาก็เจอแต่ทางน้ำวะ ไปขึ้นดีกว่าครับมันคงไม่มีอะไรแล้ว เราหาเหมืองแต่ไม่เจอเหมืองเออดีว่ะเฮ้ย อันนี้ไปคงไม่ใช่หรือเปล่าวะ คงไม่ใช่คงไม่ใช่ ไม่ใช่ไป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 ฮึบฮึบ ไม่มีอ่ะใครแนะนำมาว่าให้ให้ทำอะไรต่อรู้สึกว่าตันแล้ว นอกจากเดินหาดอกไม้ โอเคเดี๋ยวทำการเดินกลับดีกว่านะฮะ เดินกลับนี่เดินตรงไปเลยฮะ โอเคเดินตรงไปเลย เดี๋ยวขอตัดแล้วกันมันจะได้ไม่ยาว โอเคฮะกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับครั้งนี้มาแบบ ไม่ค่อยได้อะไร แต่รู้สึกว่าของตอนนี้เต็มตัวมาก เราต้องทำการเผาก่อนเลยจังหวะแรก จังหวะแรกนี่ เผาเลยเผาทอง เผาทองแล้วก็ เผาทอง โอเคเผาทองก่อน แล้วก็เก็บของที่ไม่ได้จำเป็นเก็บไว้เอาธนูเก็บไว้ดอกหนึ่งเก็บไว้ให้หมดฮะ โอเคแมนไม่ได้ใช้อะไรเลยตอนนี้โอ้โหหมวกอันนี้ เก็บทิ้งไปเก็บไปเก็บไปอ่าแมน นี่เราได้นี่มา Electric Staff นี่ไงที่หลายคนต้องการ ต้องการที่จะให้ผมมันบินได้นะฮะมันบินได้จริงๆเดี๋ยวดู หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน จะบินได้จริงๆหรือเปล่าแป๊บนึงนะฮะ จะบินได้จริงๆหรือไม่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 มาติดตามครับ เดี๋ยวนะเราต้องการเมจิวะ เมจิเนี่ยเมจิ โอเคอันนี้ enchant ได้นะฮะมีคนบอก พี่มุมแมลง enchant ฟรีนะ จริงด้วยว่ะ enchant ฟรีว่ะ สิแค่ enchant ฟรีว่ะเจ๋งเจ๋ง จือ repair ได้ไหม repair ฟรีปะ คงไม่ฟรีนะ โอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้โหมันคงสุดยอดมากเลยอะน้อง โอ้ยสุดยอด อันนี้ enchant ได้ไหม อ้าวเอ็น unbreaking ด้วยเช็ดแค่ อ้าวเช็ดแค่ magic staff magic staff ทำได้ โอ้ยสุดยอดเจ๋งว่าเอาเอามาเอามาเอามา โอเคมัน unbreaking มันก็ว่ามันจะใช้ได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันฮะ แป๊บนึงนะฮะ stick ปั๊บ magic อ่า diamond โอเค ดูก่อนสิ staff ไฟฟ้าปั๊บสองอันมาลอง unbreaking ดิ unbreaking enchant ไว้ให้หมดเลยอ่ะ อันนี้ enchant ไว้ให้หมดเลยเอาเอาเอา enchant ให้หมด enchant ให้หมด อ่ะฮะ enchant ให้หมด enchant ให้หมด นั่นแหละฮะท่านผู้ชม นี่ enchant enchant ต่อได้ไหม อันนี้เต็มแล้วนี่ว่ะ อันนี้ enchant ให้หมดเลย unbreaking สามนี้สามมันคงไม่ต่างกันหรอกมั้ง อาจจะทำหลอกเรามาก็ได้ฮะใครจะไปรู้ โอเคเรามาลองกันดีกว่าว่ามันบินแล้วมันทนหรือเปล่า อ๋อ มันทนจริงๆด้วย เช็ดแค่เออ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ โอเคเราได้ไม้เท้ากายสิทธิ์แรงฤทธีช่วยจัปตพีนะฮะได้มาเรียบร้อยนะครับผมเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรได้อันนี้คืออะไรเนี่ย Healing Staff What the heck โอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาทำการ คราฟ นะฮะคราฟอ่าเป็น เป็นเป็นไม้กายสิทธิ์นะฮะเรียกว่าไม้กายสิทธิ์ละกันนะฮะอ่าเราจะมาคราฟกันเดี๋ยวเอาเปิดถุงมาก่อน กระเป๋านี้มีไหมมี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 เพชรไหมอ่ะไม่มีว่ะ แต่มีเอ้ยอันนี้มีสองอันแค่ โอเค อ่าไม่มีก็เก็บขึ้นไป มีเพชรไหมมีก้อนเดียว Healing Staff Magic Staff เราน่าจะทำได้เราจะทำทุกอย่างนะฮะตอนนี้ วันนี้เราจะมาทำทุกอย่างแต่ มาดูกันว่าเราจะทำได้กันทุกอย่างหรือเปล่า <laughs> เพราะแม่งมันในนี่จริงๆฮะ มันต้องใช้เพชรเอ้ยมันต้องใช้ magic จริงเยอะจริงๆนะฮะ โอเคอุ้ยเพชร โอ้ my goodness ถุงไม่เอาเอาถุงมาทำไม อืมไม่มี อืม water โอเคเยี่ยม มันระเบิดไอสระไม่เอา นี่ล่ะปั๊บมีอะไรไหมไม่มีฮะไม่มีฮะไม่มีเลยฮะ ปั๊บมีไหมไม่มีฮะไม่มีฮะ มีไหมไม่มีฮะ มีหรือเปล่า นี่มีอันหนึ่งโอ้โหทองเยอะมากมาก เฮ้ยเพชรเพชรเพชร ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ไปเจอเพชรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาทองเอาเพชร โอเค เราได้มาแล้วฮะสำหรับ ไม้กายสิทธิ์ที่เราต้องการตอนนี้เราต้องโอ้โห spark นี่คือเราได้ได้เต็มเลยนะฮะ โอเคเราจะทำ healing อันหนึ่งนะฮะ healing อันหนึ่ง ส่วนอันนี้อันนี้อันนี้ทั้งหลายเราจะทำเป็นไอ้นี่เป็นเอ่อ ทำ healing ก่อน ปั๊บแล้วก็ spark มาเลยปั๊บปั๊บ โอเคเราก็ทำการอัปเกรดไม้กายสิทธิ์ของพวกเราให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะฮะโดยใช้เวลแค่ศูนย์ <laughs> มันสุดยอดมากมันเอา Amazing สุดๆโอเคอันนี้คือไม่รู้เอฟเฟกต์เรื่องรู้เรื่องเอฟเฟกต์เลยนะก็ลงมั่วนะฮะคือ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 มั่วนะฮะ คือมั่ว ของฟรีก็มีเว้ย ของฟรีก็มีเว้ยของฟรีก็มีเว้ยอันนี้ repair ได้ไหม repair ได้ไหม repair ไม่ได้เอ้ย เราต้องอัปเกรดก่อนแล้วค่อย repair ไม่ได้ไม่ได้ โอเคช่างมันฮะเราใช้แล้วก็ทิ้งฮะถุงยางฮะถุงยางไม่ใช่ โอเคอัปเกรดให้หมดอัปเกรดให้หมด อัปเกรดให้หมด ปั๊บอะไร ปิดประตูก่อนนะวันนี้ ไม่อยากให้ใครเข้ามา Healing Staff Healing Healing ไม่ Hell Hell นั่นนรก Healing โอเค ตอนนี้เรา ครบแล้วฮะ ชุดเราครบแล้ว ขอดูก่อนอันนี้มีอะไรบ้าง ไม่มี ปรับปรับ นี่เรามีอะไรบ้าง อันนี้ว่ามันเป็นที่ดึงแร่ใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยน่าจะใช่เพราะผมเคยเล่น mod นี้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราเอาโอ้โอ้ โอ้ นบ นบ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 แมนอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น โอเคเราจะทำเอา magic staff เก็บไปก่อนนะฮะ โอเคแล้วก็เอาพวก magic อะไรพวกนี้เก็บไว้ด้วยเพราะว่า เราจะได้เอาไว้ craft ที่หลัง เฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย โอเคเราจะใช้ magic staff อันหนึ่งก่อนดีกว่า อุ้ยของเยอะมากบอกเลย ยังอีก มา มามา ไม่ตายเหอะพวกซอมบี้โอเคเดี๋ยวเราจะบินไปฮะ โอเคบินไปหาที่ที่มันสุดยอดฮะเราก็จะทำการ เดี๋ยวนึง โอ้โห map ไม่โหลด map map ไม่โหลด แบบไม่โหลดแบบไม่โหลดได้ไง โอ้โหเอ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้โหสุดยอดมากครับบอกเลย ไม้กายสิทธิ์ของเรามันสุดยอดมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่มันเจอบ้านคน บ้านคนที่เอ้ยเดี๋ยวบ้านแถวนี้มันต้องมีดอกไม้ดีๆแน่นอน นะผมโอเคนะฮะสำหรับ part นี้ก็ขอตัดไว้เพียงเท่านี้กันเพราะว่ามีมีมันเป็นมันยาวมากไอตอนที่บอกว่าผมขอตัดตรง Twilight Forest อ่ะคือมันตัดผมไม่ได้กดหยุดนะคือแม่งก็คืออัดต่อเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันอาจจะเพี้ยนนะฮะโอเคนะขอบคุณน้องๆที่รับชมนะฮะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมสำหรับ part นี้นะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์นะฮะผมไม่ถึงแปดร้อยนะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะโอเคกายสิทธิ์บินได้กายสิทธิ์อัปเกรดฟรีโอเค เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม